อ้าว คนแรกอีก เอ้าโผล่หัวมาทำไมเนี่ย โอ้ ไม่โผล่หัวมาแล้วมันจะเป็นไรอ่ะโกรธเจอ บอกว่าจะกลุ่มเราไปเลย ไอ้ตันหน้าโง่ เอ้ย กลุ่มกูไอ้โกโจ ตุง อย่าตีกัน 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 อย่าตี อย่าตี หยุดหยุดหยุดเลย หยุดเลย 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 อย่าตี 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 อย่าตีกันนะ อย่าตี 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 อย่าตีกันนะ หยุดเลยกัน ตุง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  อ้าว พี่เลี่ยนเข้ามาทำไมอ่ะ อ๋อเปล่าพี่ไม่ได้เข้ามาทำอะไรหรอกพี่แค่เข้ามายืนเล่น เข้ามาแวะเฉยๆอ่ะ เฮ้ยไอเลี่ยน หยุดเลย เสียงใครอ่ะ ตัน อ๋อ เสียงไอโกโจพี่ เออ ตัน กูชวนคนเข้ามาได้เปล่าวะ ได้ดิ ได้ดิ ถามพี่เอเลี่ยนดิ พี่ผมชวนคนเข้ามาได้ปะ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะน้อง น่าจะผู้ชายพี่ อ๋อ เออยังก็ได้เลย มัวแฮะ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  สวัสดีเราชื่อหยกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าลีคือกอริลลามัวฮัก สวัสดีหยกทำอะไรอยู่หรอ อ้าวนี่รู้จักกันด้วยเหรอ รู้จักดิพี่เพื่อน